สวัสดีครับผม อยู่กับผม lazlogamer นะ ในช่วง lazlotip นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การใช้ internet ของ My by cat นะครับ ซึ่งผมก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งของ My by cat นะครับ ตอนนี้ใช้โปร สองร้อยสิบห้า ทับห้าร้อยสิบสอง นะครับ เป็น ผมว่าเป็นค่ายที่ถูกนะ แล้วก็internet ใช้ได้ เล่นนู่นเล่นนี่ได้ มันมีแรงเป็นบางช่วงที่แบบแรงมากๆให้มาเต็มเหมือนกับเน็ตบ้าน แต่บางทีก็แบบโคตรกาก <laughs> อ่ะ ทีนี้เข้าประเด็น วิธีแก้เน็ตเล่นไม่ได้นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ บางคนอาจจะแก้แล้วหาย บางคนอาจจะแก้แล้วไม่หาย อ่ะ แต่มันก็คุ้มใช่ไหม อ่ะ ลองทำดูนะ ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่าเล่นไม่ได้ เล่น เล่นไม่ได้ไง อ่ะ ผมลองค้นหานะครับ คำว่า แซด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ รอสักครู่นะครับ ปัญหาก็คือ อ่า ปัญหาก็คือ นี่เห็นไหม เป็น บางอันที่แบบ สามารถเล่นได้นะ แอปยังคง แจ้งเตือนอะไรอยู่ แต่ บางทีเราก็เล่นแบบช้าถึงช้ามาก บางทีก็เล่นไม่ได้เลย อ่า ทีนี้ ปัญหานี้แก้ยังไงล่ะ ไปที่ตั้งค่านะครับ หลายคนอาจไม่เหมือนของผมก็ ต้องดูโทรศัพท์ตัวเองนะ แต่ผมไปได้เพิ่มเติม ไปที่ค่ายมือถือนะครับ แล้วเราไปที่ชื่อจุดเข้าใช้งานนะฮะ ของผมเป็นซิมสองนะฮะ ซิมใหม่ อ่ะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ ที่เน็ตเล่นไม่ได้เนี่ย เป็นเพราะเราเลือกตรงนี้อยู่ครับ To เอช ที ที พี ข้างล่างเป็น เว็บนะครับ ก็โทษขออภัยนะ อืม ทีนี้เราแก้ไง ง่ายนิดเดียวครับ แค่จิ้มนะ ข้างล่าง เลือกเป็น To H Internet นะครับ ข้างล่างเป็น Internet นะ ไม่อยากจะบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับ แต่ ถ้าบางคนไม่มี To H Internet นะครับ ทำยังไง เรามาตรงนี้นะ เพิ่ม เพิ่ม เอ พี เอ็น นะ ตรงชื่อเนี่ย ให้เราใส่ว่า my ตรง เอ พี เอ็น เนี่ย ให้เราใส่ว่า internet อ่า พิมพ์ตามผมเลยนะ แค่นี้ครับ อย่างอื่นไม่ต้องไปตั้งนะ อืม แล้วก็เลือกให้เป็น My ข้างล่างเป็น internet แต่สำหรับใครที่มีอยู่แล้ว ไม่ต้องทำเพิ่มก็ได้ ใช้ตัว To Move H นะ แต่ผมจะใช้เป็น My แล้วกัน ทีนี้ เราหาเมื่อกี้เราหาไม่ได้ใช่ไหม เรามากดลองอีกครั้งนะ อ่า เรียบร้อยครับ เล่นเน็ตได้แล้วนะฮะ ลองหาอย่างอื่นดูนะครับ อะไรดี lazlogamer อ่า เน็ตมันก็กลับมาเล่นได้แล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะ ง่ายนิดเดียวเองครับ แค่เราเปลี่ยนชื่อ เอ พี เอ็น นะครับ สำหรับโทรศัพท์ใครบางคนก็อาจจะตั้งค่าผิดอยู่นะครับ ก็เลยทำให้เล่นไม่ได้นะฮะ ก็เอาวิธีนี้ไปลองทำกันดูครับ ถ้าหายหรือไม่หายยังไง ลองคอมเมนต์บอกที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ